สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูพี่แพรอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ comeback กลับมาของครูก็เนื่องจากครูก็หายไปหลายเดือนเลยเนาะกลับมาครั้งนี้เนี่ยครูก็จะพานักเรียนมาตะลุยโจทย์เกี่ยวกับอนุกรมกันซึ่ง โจทย์ข้อนี้เนี่ยมาจากหนังสือสสวทม.6 มันเป็นโจทย์ท้ายบทนะคะก็เป็นข้อที่10ค่ะโจทย์บอกว่าจงหาอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตที่มี a 2เท่ากับเศษ8ส่วน3และ a 5เท่ากับเศษ64ส่วน81โจทย์ข้อนี้เนี่ยเราเห็นปุ๊บเขาบอกว่าให้หาอัตราส่วนร่วมก็คือ r นั่นเองของลำดับเรขาคณิต ทีนี้ ครูจะทวนก่อนว่า พจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตเนี่ยคืออะไรนักเรียนจำได้หรือเปล่าสำหรับนักเรียนที่จำได้ก็เก่งมากนะคะส่วนคนที่จำไม่ได้เดี๋ยวครูจะทวนก่อนละกัน พจน์ที่ n ของ ลำดับเรขาคณิตเนี่ยเราลองพิจารณาพจน์ที่1นะคะ พจน์ที่1เนี่ยมันก็จะเป็น a 1ทีนี้พจน์ที่2ก็จะเป็น a 2ซึ่ง a 2เนี่ยก็จะเท่ากับ a 1คูณกับ r นั่นก็คืออัตราส่วนร่วม ทีนี้พจน์ที่3ก็จะเป็น a 3ซึ่ง จะเท่ากับ a 2 r ก็คือพจน์ก่อนหน้าคูณกับ r ส่วนซึ่ง a 2เนี่ยเราย้อนกลับไปดูที่พจน์ที่2นะ a 2เท่ากับ a 1 r ใช่ไหมคะเราก็จะได้เท่ากับ a 1 r คูณอยู่กับ r นั่นก็จะได้เป็น a 1 r ยกกำลัง2 r เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n เราก็จะได้ว่า an เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ an ลบ1คูณ r เท่ากับ มีค่าเท่ากับ a 1 r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเอง เพราะฉะนั้น เราก็ จะได้เป็น พจน์ทั่วไปของ an นะคะก็จะเป็น an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1ทีนี้เดี๋ยวครูจะลบแล้วนะคะอันนี้ r เราก็พอเรารู้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะพอเห็นลางๆแล้วว่าโจทย์ข้อนี้อาจจะต้องใช้อะไรมาช่วย โอเควิธีทำ เรารู้ว่าจาก พจน์ an เท่ากับ a 1 r ยกกำลัง n ลบ1ทีนี้เรารู้ a 2 a 2เนี่ยก็จะได้ a 1 r ยกกำลัง n n คือ 2 ใช่ไหมคะลบ 1 เหลือ 1 ก็คือ ครูก็จะไม่เขียนยกกำลังแล้วกันนะคะ ทีนี้ a 2เราทราบแล้วว่ามันเท่ากับเศษ8ส่วน3เนื่องจาก a 2เท่ากับเศษ8ส่วน3จะได้ว่า เศษ8ส่วน3เนี่ยมีค่าเท่ากับ a 1 r นั่นเอง ครูจะให้สมการนี้เป็นสมการที่ 1 ทีนี้เรามาดู a 5กัน และจาก a 5เนี่ย มันก็จะได้เป็น a 1 r ยกกำลัง n ลบ1 n คือ 5 ลบไป 1 จะเหลือ 4 จะเป็น a 1 r ยกกำลัง 4 และจาก a 5 a 5เนี่ยโจทย์บอกว่าเท่ากับ 6 เศษ 6 64 ส่วนเศษ 81 ใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เศษ 64 ส่วน 81 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ a 1 r ยกกำลัง 4 นั่นเอง ครูให้เป็นสมการที่ 2 ทีนี้เรามีสมการ 2 สมการ ตัวแปรมี 2 ตัวแปรคือ a 1กับ r เพราะฉะนั้นวิธีกำจัดก็คือครูจะเอา 2 สมการนี้มาหารกัน โดยครูจะมาสมการที่ 2 หารด้วยสมการที่ 1จะได้ สมการที่ 2 หารสมการที่ 1 ก็จะได้เป็นเศษ 64 ส่วน 81สมการที่ 1 เนี่ยมันคือเศษ8ส่วน3มีค่า เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น a 1 r ยกกำลัง 4 ส่วน a 1 r ทีนี้ ฝั่งซ้ายของสมการเนี่ยมันเป็นเศษส่วนซ้อนอยู่เนาะครูก็จะ เอา กับ เครื่องหมายไอ้ส่วนหารเนี่ยก็จะกลายเป็นคูณแล้วก็กับเศษเป็นส่วนก็จะได้เศษ64ส่วน81คูณเศษ3ส่วน8มีค่าเท่ากับ a 1 r ยกกำลัง 4ส่วน a 1 r โอเค ตัดทอนเป็นอย่างต่ำกัน 8 1 8 8 8 64 3 1 3 3 เป็น 2 7 3 21 โอเค ส่วนฝั่งนี้ a 1ตัด a 1หายไป r ยกกำลัง 4 กับ r ก็จะเหลือ r ยกกำลัง 3โอเค เราก็จะได้เศษ 8 ส่วน 27 เนี่ย มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง 3 เศษ 8 ส่วน 27 เนี่ย เราจัดรูปให้เป็นยกกำลัง 3 กัน 8 ก็คือ 2 ยกกำลัง 3 นะคะ 27 เนี่ย เกิดจาก 3 ยกกำลัง 3 เท่ากับ r ยกกำลัง 3 เราจะได้ว่าเศษ 2 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 เท่ากับ r กำลัง 3ทีนี้เราก็จะได้ r ออกมาแล้ว r ก็จะเท่ากับเศษ 2 ส่วน 3 เพราะฉะนั้นคำถามของข้อนี้คือเราต้องการหา r r เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะได้คำตอบเป็น r เท่ากับเศษ 2 ส่วน 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้น อัตราส่วนร่วม ของลำดับเลขาคณิต นี้คือเศษ 2 ส่วน 3 นั่นเอง โอเค จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ